พยากรณ์อากาศประจำวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก่อนจะไปรับชมกันนั้น อยากจะขอกำลังใจเล็กๆน้อยๆจากคุณผู้ชม ช่วยกดไลค์และ Subscribe ติดตามช anel ว่ากันว่าไว้ด้วยนะครับ เมื่อพร้อมแล้วเราไปรับชมกันเลยครับ ลักษณะอากาศทั่วไป พยากรณ์อากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้า บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแรง แผ่เสริมลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบน และทะเลจีนใต้ ทำให้บริเวณดังกล่าว มีอากาศเย็นในตอนเช้า โดยจะมีอุณหภูมิลดลง หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียส และยังคงมีลมแรง และสำหรับร่องมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้ ยังคงมีกำลังแรง ประกอบกับมีหย่อมความกดอากาศต่ำพัดปกคลุมบริเวณประเทศมาเลเซีย ลักษณะเช่นนี้ทำให้ภาคใต้ตอนล่างมีฝนตกหนักถึงหนักมากในบางแห่ง ขอให้ประชาชนบริเวณจังหวัดนครศรีธรรมราชลงไประวังอันตรายจากฝนที่ตกหนักซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากได้ และส่วนคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยยังคงมีกำลังแรง โดยอ่าวไทยตอนล่างจะมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองจะมีคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตร ขอให้ชาวเรือในบริเวณดังกล่าวเดินเรือด้วยความระมัดระวัง และควรหลีกเลี่ยง การเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง ส่วนเรือเล็กควรงดออกจากฝั่งในช่วงนี้ พยากรณ์อากาศสำหรับประเทศไทยตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาของวันนี้ ถึง หกนาฬิกาของวันพรุ่งนี้ ภาคเหนือมีอากาศเย็นในตอนเช้า อุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส โดยจะมีอุณหภูมิต่ำสุด อยู่ที่ สิบเจ็ด องศาถึง ยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด อยู่ที่ สามสิบเอ็ด องศาถึง สามสิบสี่ องศาเซลเซียส ยอดดอยมีอากาศเย็นถึงหนาว อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ แปด องศาถึง สิบห้า องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว สิบ ถึง ยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีอากาศเย็นในตอนเช้า โดยจะมีอุณหภูมิลดลง หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียส และมีลมแรงในบางพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ สิบแปด องศาถึง ยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบเอ็ด องศาถึง สามสิบสาม องศาเซลเซียส ยอดภูมีอากาศเย็นถึงหนาว อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ สิบ องศาถึง สิบเจ็ด องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว สิบ ถึง สามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลาง มีอากาศเย็นในตอนเช้า โดยจะมีอุณหภูมิลดลง หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส และบางพื้นที่มีลมแรง อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสอง องศาถึง ยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสอง องศาถึง สามสิบสี่ องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว สิบ ถึง สามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออก มีอากาศเย็นกับมีอุณหภูมิลดลง หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส และมีลมแรงในบางพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ สิบสอง องศาถึง ยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสาม องศาถึง สามสิบสี่ องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว สิบห้า ถึง สามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร ห่างฝั่งจะมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันออก มีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนอง ร้อยละหกสิบของพื้นที่ และยังคงมีฝนตกหนักในบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส โดยจะมีอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสาม องศา ถึง ยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบ องศา ถึง สามสิบสาม องศาเซลเซียส ตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีขึ้นมา ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว สิบห้า ถึง สามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง จะมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร ตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชลงไป ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว ยี่สิบถึงสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองจะมีคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตก มีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ และยังคงมีฝนตกหนักถึงหนักมากในบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดกระบี่ ตรัง และสตูล อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสอง องศา ถึง ยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบเอ็ด องศา ถึง สามสิบสาม องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว ยี่สิบ ถึง สามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง จะมีคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑล มีเมฆเป็นบางส่วน โดยจะมีอุณหภูมิลดลงเล็กน้อย กับมีลมแรง อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสาม องศา ถึง ยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสาม องศา ถึง สามสิบห้า องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว สิบ ถึง สามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ออกประกาศ วันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา ห้านาฬิกา เป็นไงกันบ้างครับ ถูกใจกันหรือเปล่า ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe ติดตาม Channel ว่ากันว่าไว้ด้วยนะครับ ถ้าหากใครอยากให้ทำคลิปวิดีโอเกี่ยวกับเรื่องอะไร ก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยไว้ที่ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ แล้วถ้าเกิดผิดพลาดประการใด ก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ว่ากันว่า Channel คนไทย สาระแปลกใหม่แบบจัดเต็ม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ